ตอนนี้ก็ สักครู่ก็เข้าใจว่าเดี๋ยวทางชุดนะครับก็คงให้พวกเราพักนะครับแต่อย่างไรก็ตาม สมัครใจ ตามหลักสูตรโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครอง รูปแบบการบำบัดเป็นการผสมผสานการบำบัดแล้ว ไปเป็นแกนนำสร้างกระแสการมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดผู้ติดยาเสพติดที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น สามารถกลับไปใช้ชีวิตจากการฝึกอบรม ตามโครงการไปประกอบอาชีพ เป็นการสร้างรายได้ช่วยเหลือตนเองและครอบครัว และให้กับทางราชการ โครงการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพผู้ติดยาเสพติดโรงเรียน
โทวรพงศ์รอดภัยนะครับท่านผู้ครับกองพันทหารปืนใหญ่ที่4นะครับ แล้วก็ท่านหลานที่เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ นะครับ คงไม่ถึงกับกลุ่มปิดนะครับเพราะว่าถ้ากลุ่มปิดนี่ ให้ความร่วมมือนะครับที่มาเข้าร่วมโครงการนี้ อันนี้เป็นนโยบายที่ มีความ สลับซับซ้อนมีปัญหาที่ ต้องแก้กันเพราะว่าใจเราไม่เข้มแข็ง ถ้าใจเราเข้มแข็งรู้จักปฏิเสธเนี่ย มัน น้องหลานๆสามารถ อดทน นะครับสามารถที่จะ อยู่
ประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณาถ่ายภาพหมู่เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้เข้ารับการอบรมต่อไป
อยู่กับผมคนเดิมนะแล้วผมเนี่ย เอาเบอร์ ชื่อแมวหรือชื่อแมวเนี่ย แมวเหรอแมว